สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายเฉินสั้นขวัญเมืองนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่บ้านของควานเล็กเองนะครับ
อ๋อ
ในโครงการนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพ่อพลายหนุ่มเสกของเรานะครับ ไปช่วยงานนะครับ
นี่เป็นพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
เป็นงานเกี่ยวกับสินค้าโอท็อปนะครับ ของประจำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะครับ
ของตำบลกระโพ
ของตำบลกระโพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า
ในงาน
คืออยากให้มีช้างอยู่ใน งานด้วยนะครับ ก็ซุปตาดาราดัง ๆ ก็ไปหลายเชือกแล้วนะครับ
อ๋อ
แต่เรายังช้ากว่าเพื่อนเลยนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลยครับ
วันนี้เราไปรับพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
ครับไปรับพ่อพลายหนุ่มเสกมาช่วยงานนะครับ วันนี้
เผื่อว่าจะได้นั่งงานลอดท้อง
ครับหลายๆอย่างไปเดี๋ยวไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะสาย
ไปเลยค่ะ
ไป อย่าลืมรองเท้านะครับ
รองเท้าโอ้ ทำไมรัดไปตรงนั้นเลย
เบอร์หน้า
ที่บันดุงเอาเสือบันกิน บ้านแก้วตานั่นไปทางนู้น ไม่ต้องอ้อม สมุนไม่ต้องไปครับ วันนี้คุณปู่ไม่อยู่นะคะ ก็เลยได้ ขออนุญาต พาพ่อพลายหนุ่มเสกไปแทนนะคะ เพราะว่าถ้าเอาขวัญเมืองไป ก็นั่งงานไม่ได้ลอดท้องไม่ได้นะคะ เผื่อมีแขกท่านใดสนใจนะคะ นั่งงานลอดท้อง เราก็จะได้มี รายได้เสริมไปนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปที่งานเลยนะ เราก็ค่อยๆขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วกันนะคะ ค่ะตอนนี้พ่อพลายหนุ่มเสกเราก็มาถึงในงานแล้วนะ เออลืมหอดกุญแจรถ ตอนนี้ ที่อยู่นี่ก็มีบัวบานกับพ่อใหญ่ทองเงินแล้วนะคะ เอามาบ่ แขกส่งบ่คือมื้ออื่นบ่ได้คนสิหลายนะ โอ้ไปหมด คนไปทั่ว โอ้มุดบ่ได้มุดบ่ได้ อ๋อคุณปู่ก็ขนยามาให้ด้วยนะคะ
ไหมนะครับท่าน
โอ้ยไปบอกคือเดิมไปเลย
เดี๋ยวไปใจเพื่อนไปเลย
ทำแน่พื้นกิเลวานะไหม ไปทำไมต้องกินไอ้จู้กันกินนัง
ใช่ปะ
จบแล้ว
บัวจอง สมจอกฟรอกสมโยม
ก็มาหลายเชือกครับ ยังมายังไม่หมด
ตอนนี้สินค้าก็อยู่ข้างใน
นี่ไม่แค่นี้แหละครับ
ไม่ยังมีอีกนะข้างในนี่ก็มาเหมือนกัน
นู่นแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราก็มาข้างใน
ใครข้างใน
ครับผม หนุ่มเสกเข้ามาครับสวัสดีครับ
จุงกะ
ครับผม ก็ เที่ยวกันได้นะครับ
มาทุกงานครับลุงเสกมาทุกงานครับ
ขอแต่บอก
ขอให้รู้ครับ เป็นงานหาครับเป็นงานหา
ครับผมก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด
โบบานไปเช็คนะคะโบบาน
ช่วงนี้ไม่มีงานเจ้าภาพมีแต่งานหา
งานหา
หาอะไร
ขอให้ได้ คือหมอลำเพิ่นว่าแหละว่าได้กินได้ข้าวมาเลย สอกินเกลี้ยง
เอา
ก็ไม่ได้เพื่อเด้ออยู่เถอะ
เดี๋ยวพาไปดูสินค้าเอานกแม่เจียนกันไหม
จะแม่ยังเล่าให้จะแม่ได้พาไปด้วยกันนะครับ
เอออันมองเลยไม่พูอะไร
เดี๋ยวพาไปดู
โบบานนี่สินค้าโอท็อปก็มาแน่ลองที่
นะไปเอฟเจเราอยู่
โอ้โหโบบานนะครับ สงสัยอยากปะทะกับพ่อพลายหนุ่มเสกนะคะ
บ้าน เล่นมวยนะ
โบบานอยากมาหาแล้วโบบาน
กูก็ได้คลิปแล้วทีนี้
นี่แต่ขอช้างนะครับ
ใช้กับโบบานได้ไหมใช้กับโบบาน มาดูว่าอันนี้บูธอะไรนะคะเนี่ยโอ้อันนี้บูธของ บ้านโบบานนะคะ
มาแล้วครับเหนื่อย ร้อนไหม ไม่ครับไม่ครับ เนี่ยครับมาดูสินค้าเยอะแยะเลยครับนี่
ของแท้นะของแท้
หลังบ้านขายได้เยอะนะครับ
อ๋อหลังบ้าน
หน้าบ้านนี่ยังไม่ได้เลย
หน้าบ้านหน้าม้ากำลังทำโอ้หน้าม้ากำลังทำอยู่เนี่ย
หน้าบ้านยังไม่ได้ แน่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 
หน้าม้านะครับ
เฮ้ยเขามีกันหมดแล้วเรายังไม่มีเลยเราเอาใบไหนดีเนี่ย
เขาใส่แล้วนะเนี่ยเขาใส่มานะเห็นไหมเนี่ย
เลือกได้เลยครับผม
เฮ้ยเรายังไม่มีเลยอ่ะเราอยากได้หมวกบัวบานอ่ะอยากได้ Elephant Thailand อ่ะเรายังไม่มีเลยอ่ะ อยากมาหอดกับว่า
โอ้สินค้าเยอะแยะนะคะ นี่ก็สินค้าในตำบลหัวโพนะคะ
นะคือราชการ
เนี่ยเป็นบูธโบบาน
มีหลายอย่างครับนี่
ผ้าคลุม
ผ้าคลุมครับเยอะแยะครับนู่นนู่นนู่นทางนู่นครับเยอะครับเห็นมีทุกสี
เขา มีป้ายด้วยบ่
ได้เยอะยังครับ
โอ้แต่ตะขอเนี่ย
ตะขอก็ว่าจะขอเขานะครับตะขอ
ดูทุกรุ่นนะคะ
ก็จะขอเขา
โอ้ อันนี้ตัวแม่ค่านี่
นะครับผ้าหลากหลายสีเลยครับ
สนใจซื้อได้นะคะ สนใจ สนใจค่ะ
ได้กินมายอดซื้อเอานะครับ
เก้าละเต
เราแล้ว
แล้วยังเติง
สินค้ามีหลากหลายหลายอย่างเลยนะครับ
เออเบิ้งเบิ้งเนาะ
นี่สินค้ามีหลายอย่างเลยนะครับโอ้ นี่คือการแสดงนะครับ ของวิถีชุมชนของดี ที่บ้านช้างนะครับ อันนี้เป็นกระกรึมทางอีสานใต้นะครับ ให้ดูให้รับชมไปก่อนนะครับเกี่ยวกับการ เต้นหรือรำของ พื้นบ้านทางอีสานใต้นะครับ ดนตรีก็จะสนุกประมาณนี้นะครับ นี่เป็นของดีเมือง surin นะครับเยอะแยะเลยนะครับ <laughs> เยอะเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับของดีเมือง surin ครับเยอะแยะเลยนะครับ ส่วนที่มองอยู่ทางโน้นครับจะเป็นช้างของเรานะครับที่มาช่วยงานในวันนี้นะครับ มีพ่อใหญ่ทองเงินมีบัวบานนะครับ อันนี้หน้าม้านะครับนี่
ไม่มีใครมาเราเล่นเองไง
อ๋อครับ ครับอันไหนใครอยากได้แบบไหนก็แวะดูแวะชมได้เลยนะครับ ของบัวบานทั้งนั้นนะครับนี่ดูป้ายพรีเซนเตอร์ครับบัวบาน หนุ่มเสกของเราก็จะอยู่ฝั่งโน้นครับหนุ่มเสก เผื่อใครอยากถ่ายรูปก็ให้การบริการได้นะครับ ข้าวหอมมะลิครับ แต่ขอช้างครับเยอะๆเลยครับแต่ขอช้างนะครับ ในทางบ้านตะทิศเราครับนี่ สินค้ามีแต่สวยๆทั้งนั้นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไปเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งนู้นบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ดูฝั่งนี้อิ่มแล้วครับ ไปดูฝั่งนู้นบ้างครับ
เอาย่ำไปนั่งกัน ภาษีก็
นี่ดูครับมีแต่ของสวยๆทั้งนั้นนะครับ สินค้าโอท็อปของ จังหวัด surin เรานะครับ ทั้งงาช้างหางช้างมีทุกอย่างนะครับ สวยๆทั้งนั้นครับ อันนี้ก็จะเป็น ของเราในนี้ครับ ช่องอะไรครับ น้องบัวพลอยนะครับ นี่น้องบัวพลอยก็มีด้วยนะครับวันนี้ โอ้เยอะแยะเลยนะครับมีแต่สินค้า สวยๆทั้งนั้นนะครับ ทางนี้ขายอะไรครับทางนี้ครับนี่ครับ
เป็นกระดาษจาก
นี่โอ้นี่ครับ
ชมได้เลยครับ
สวัสดีครับ โอ้เยอะเลยนะครับนี่ของโครงการเรานะครับนี่ครับ ในโครงการคนจานจากนะครับ
ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ
ครับนี่ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่เบิร์ตอธิบายหน่อย
อันนี้อะไรครับจำจากอะไรครับนี่ครับ
เริ่มแรกเราก็เอาขี้ช้างมาทำเป็นกระดาษนะครับ หลังจากนั้นเราพัฒนาต่อยอดก็คือตอนนี้เราเป็นการเพาะเห็ดจากขี้ช้างนะครับ
อันนี้คือจากขี้ช้างเหมือนกันใช่ไหมครับ โอ
ซึ่งจะใช้ขี้ช้างแทนขี้เลื่อยนะครับ
้ ครับสุดยอดมากนะครับในโครงการโฆษณาจากใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่ครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ใน ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วคนที่นั่งอยู่นั้นเป็นใครครับนะครับ คุยอยู่คนเดียวนะครับ
ไอ้คนทำขี้ช้างกระดาษ
นี่แหละครับเป็นโครงการของเรานะครับ ที่บนเวทีนะก็คือการแสดงนะครับ อ๋อ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องปลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ แล้วก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ